ส่งไปที่ปปง มันก็เป็นข้อเท็จจริงที่ ไม่สามารถ นำไปดำเนินการอะไรได้ทั้งสิ้น ก็เป็นข้อเท็จจริงที่ มันไม่ถูกต้อง ไม่สามารถไปชี้มูลว่าใครผิดได้ทั้งสิ้น นะครับนะเพราะฉะนั้นผมต้องฝากถึงปปงด้วยว่าขอให้ท่านเนี่ยตั้งสติและพิจารณาให้รอบคอบ นะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อต้นไม้พิษผลไม้ก็เป็นพิษหมด นะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนกันนะครับนะ ศาลเหมือนกันนะครับ ถ้าพยานหลักฐานที่ได้มาโดยไม่ชอบ ศาลยกหมดนะครับ นะเพราะฉะนั้นเหมือนกันเหมือนคณะพนักงานสอบสวนของทุ่งมหาเมฆคุณจะส่งมาปปชคุณจะส่งไปปปงอะไรต่างๆนะครับข้อเท็จจริงเหล่านี้มันก็เป็นข้อเท็จจริงที่ มันไม่ชอบทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นปปง ก็ไม่สามารถนำไปใช้ในการดำเนินการอะไรได้ทั้งสิ้นปปช ก็ไม่สามารถนำเข้าสู่สำนวนได้ทั้งสิ้น สรุปแล้วการดำเนินการก็เป็นโมฆะทั้งหมด นะครับแต่ว่า เขาเรียกว่าการสอบสวนมันเสียไป ก็ต้องเริ่มกระบวนการสอบสวนใหม่ อันนี้ ผมไม่ได้พูดโดยคิดเองนะครับผมพูดตามหลักกฎหมาย นะครับเพราะอย่าลืมว่าหลักกฎหมายมันมีอยู่หลักเดียว นะครับนะก็ไปดูท่านไปดูที่อัยการปรเมศพูดอะไรต่างๆครูบาอาจารย์ตอนนี้เขางงกันหมดแล้วไม่รู้จะสอนลูกศิษย์ยังไงละ นะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักนะ ทีนี้ พอมาต่อมานะครับท่านก็ต้องกำลังจะถามผมว่าเอ้า แล้วผมมาถอนฟ้องถอนยื่นท่านนายกรัฐมนตรีได้ไงใช่ไหมครับอันนี้ผมต้องเรียนน้องๆพี่ๆน้องๆกันนะครับเราสนิทกันมากนะครับคืออย่างนี้ ผมเนี่ย คือมีสื่อหลายสำนักพยายามจะนัดผมไปออกรายการบ้างก็ต้องกราบเรียนขอโทษจริงๆเพราะว่า ผมขออนุญาตพูดครั้งเดียวเลยนะครับไม่งั้นพออะไรครับพอผมไปออกรายการนี้บ่ายสองไม่ออกรายการนู้นบ่ายสองครึ่งก็น้อยใจอีกนะเพราะฉะนั้นผมเลยตัดสินใจคือไม่ไปออกสักรายการหนึ่ง นะเพราะมันสนิทกันหมดอะนะครับนะก็พูดทีเดียวจบนะ ทีนี้อย่างนี้นะครับการที่ผม ยื่นร้องนายกนะกรณีแต่งตั้งผบ.ตร.ที่ผ่านมาโดยมิชอบนะแล้วผมก็มายื่นถอน เอาอยู่แล้วไม่มีอะไรนะครับ นะเอาหนึ่งเรื่องแรกก่อนนะเรื่องนี้ผมตรวจสอบแล้วนะครับนะว่า ท่านอดีตผบ.ตร.เสรีเตมีเวทท่านมายื่นร้องไว้แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ปปช.รับเรื่องปปช.มีการ สอบสวนแล้วนะครับมันก็เป็นเรื่องซ้ำ นะ มันเป็นเรื่องซ้ำซ้ำไม่พอนะครับนะซ้ำไม่พอตอนนี้ปปช.อยู่ขั้นตอนการดำเนินการไปไกลแล้ว ตอนนี้ปปช.สอบไปไกลแล้ว นะถ้าผมยื่นอีกหนึ่งซ้ำก็จะทำให้ยิ่ง การสอบสวนมันยิ่งล่าช้า นะเพราะฉะนั้นผมก็ถอนของผม นะสอง สิ่งที่ผมตรวจสอบได้นะครับ คือเราต้องเข้าใจว่า ทุกอย่างเนี่ยต้องยึดลูกนักเลง นะลูกความเป็นธรรมนะ วันนี้ผมตรวจสอบแล้วนะครับนะ เราต้องยอมรับว่า ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับท่านอยู่ในกระบวนการที่ให้ผมออก ก็คือส่งกลับถูกไหมครับแต่เมื่อผมตรวจสอบ ลึกไปกว่านั้น เปล่าว่า ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านไม่รู้เรื่อง ท่านถูกหลอก นะครับ ท่านถูกคนหลอก ให้มาเซ็นทราบ แค่เซ็นทราบเฉยๆนะครับคือท่านนายกรัฐมนตรีท่านถูกหลอก ทีนี้เมื่อท่านนายกรัฐมนตรีท่านอยู่ในกระบวนการอย่างนี้ ต้องเข้าใจนะครับว่า คนที่อยู่ในกระบวนการเนี่ยไม่ได้หมายว่าจะต้องมีส่วนในการทำผิดเสมอไป นะครับเมื่อผมตรวจสอบแล้ว ท่านไม่ได้อยู่ในกระบวนการการทำท่านอยู่ในกระบวนการแต่ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการทำผิด นะครับท่านไม่ได้มีเจตนาในการทำผิดนะครับอะไรที่ผมถอนท่านได้ผมก็ถอน นะวันนี้ส่วนคนหลอกท่านก็ไปดูแล้วกันไอ้คนที่หลอกเนี่ยวันนี้ มันจะลากลูกน้องเดือดร้อนไปหมดหลอกใครครับ หลอกแม้กระทั่งนายก ท่านไม่อายฟ้าอายดินหรือไง นะครับนะ ท่านจะปกครองหน่วยได้ยังไง นะครับหลอกแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีเพื่อหวังผลประโยชน์ส่วนตนเพียงอย่างเดียว ไม่ได้คิดเพื่อองค์กรนะครับ นะครับเพราะฉะนั้น ผมต้องเรียนว่า ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็ไม่รู้เรื่องหมายว่าท่านไม่เข้าใจอ่ะเพราะท่านต้องเห็นใจท่านนะครับว่าท่านมาจากภาคธุรกิจ แล้วกฎหมายตำรวจเนี่ย คนเป็นตำรวจยังรู้ไม่หมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่เข้าใจ ท่านก็เข้าใจว่าส่งผมกลับไป จะไปทำงานให้ประชาชน นะครับไปทำงานให้ หน้าที่ต่างๆที่ผมรับมอบหมายอยู่ นะครับ ท่านเข้าใจว่าอย่างนั้นท่านเข้าใจว่าส่งผมจะไปทำงานให้ประชาชนที่ไหนได้มาหลอกท่านตอนเที่ยงวัน นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องถอนท่านแบบลูกนักเลง นะครับนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็ต้องเป็นเหตุผลของผมที่ต้องถอนนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ นะในเรื่องออกเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเทีย3เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ว่าคำสั่งมันไม่ชอบยังไงผมจะไล่ให้ฟังทีละช็อต แต่อย่าลืมนะครับท่านจะไล่ไอ้ลูกน้องตัวกระเป๋งเนี่ยนะเดี๋ยวร้อนไปด้วยไอ้คนประมวล เพราะอะไรครับผมโทรศัพท์ถามผู้การกองวินัย นะครับผู้การกองวินัยบอกผมว่าพี่ ประมวลไปล่วงหน้า2 วันแล้ว ก็แสดงอะไรครับมีการวางแผนเตรียมการไว้ก่อนแล้ว ว่าจะให้ผมออก แล้วก็ไปหลอกนายกเขา ท่านยังต้มได้แม้ทั้งนายก แล้วท่านไม่ต้มลูกน้องไม่ต้มประชาชนเหรอ นะครับจะมีหน้าอายไม่อายฟ้าอายดินได้ยังไง นะครับนะ แล้วถามว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรที่ปกครองตำรวจถึง 200,000 กว่า นะครับ นะมาหลอกเพื่อหวัง ประโยชน์ส่วนตนอย่างเดียว ประโยชน์ส่วนตนก็ไม่ต้องพูดถึงว่าคืออะไรนะครับก็รู้กันอยู่ นะครับว่าทำเพื่ออะไร นะครับ ก็เหมือนอยู่ดีไม่ว่าดีอ่ะหาคดีให้ตัวเอง นะครับผมถึงบอกว่า ฝากเตือนน้องๆทุกคนนะครับว่าผมนี่เจอหมดแล้ว ท่านเห็นไหมครับสมัยก่อนผมอยู่สำนักนายก2 ปี นะเพราะผมไม่ตรวจรับโครงการโครงการหนึ่ง นะ ท่านไปดูนะครับผมไม่ตรวจรับโครงการโครงการหนึ่ง นะครับแล้วผมก็บอกน้องๆทุกคนบอกพี่ๆทุกคนบอกพี่เซ็นได้เลย นะ แต่ผมบอกไว้ว่า ไอ้ย้ายไปก็ย้ายกลับได้ แต่อาญามันติดคุกนะ สุดท้ายผมก็ได้ย้ายกลับ นะครับผมที่บอกน้องๆว่า ฝากเตือนนะครับว่าเป็นอุทาหรณ์ท่านเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับนะสั่งอะไรก็สั่งได้ แต่ท่านต้องยึดหลัก นะท่านโดนย้ายก็ย้ายกลับได้ แต่ถ้าท่านทำผิดกฎหมายสอบโดยไม่มีอำนาจสอบโดยไม่ชอบ คุกตารางรออยู่ แล้วเวลาท่านสู้ท่านต้องสู้คนเดียว อย่างโดดเดี่ยวและเดียวดาย นะครับโดยเฉพาะคนเกษียณ เนี่ยลูกน้องผมเนี่ยเป็นผู้กำกับโรงพักเนี่ย เจอไปปุ๊บไอ้ วันนั้นผมไปมอบตัวนั่นมาโอ้โหนายน้ำหนักผมลดไป6 กิโลผมเครียดมากเลย อ้าวอยู่ๆสุดท้ายไปขอลาออก นะครับ เพราะอะไรครับเพราะท่านเครียดเพราะท่านทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องท่านถึงเครียด ถ้าท่านทำถูกต้องเนี่ยสบาย แต่ว่าวันนี้ ท่านกลับบ้านไป นะครับท่านก็ต้องขึ้นมาต่อสู้คดี อย่างโดดเดี่ยวและลำพัง นะครับนะเพราะฉะนั้น ผมต้องเรียนนะครับว่า อะไรก็ได้แต่มันต้องอยู่บนหลักของกฎหมาย นะครับนะอันนี้ผมอธิบายให้ฟังนะครับว่าท่านเรื่องท่านป้อมอะไรต่างๆนะครับผมก็ต้องเรียนว่า เอางี้ ผมขอไม่พูดถึงในตัวหนังสือแล้วกัน นะ ว่ามันออกมายังไงผมไม่รู้เรื่องนะครับนะแต่ก็ตามเอกสาร นะเอาทีนี้ประเด็นต่อมา ผมก็ฝากบอกไว้ว่า คนทำหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมนะครับนะมันต้องมีความยุติธรรมมีความศักดิ์สิทธิ์เชื่อถือได้ นะครับเพราะอะไรครับตำแหน่งมันอยู่ไม่นานนะครับแต่ตำนานมันอยู่นาน นะครับแล้วความจริงคือความจริงนะท่านไม่สามารถปฏิเสธอะไรทั้งสิ้นได้เลย นะครับ ผมก็ต้องฝากว่า บางคนเนี่ย นะ มันรู้ที่ไปอย่างเดียวแต่มันจำที่มาไม่ได้ ว่ามันมายังไงมันลืม นะ มันรู้ที่ไปแต่มันลืมที่มานะ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะทีนี้ ผมอยากจะฝากท่านว่า ก่อนท่านจะมาถามผมว่าไอ้เรื่องนั้นเรื่องไอ้หนังสือมันเป็นยังไง นี่ ท่านทำโพลเลย แล้วท่านถามคนในปปชเนี่ยว่าเขามีความคิดเห็นยังไง นะครับ นะว่าเขามีความคิดเห็นยังไง สิ่งที่ผมกลัวอะไรครับ ผมกลัวว่า ประทัดมันจะหมดเยาวราชซะก่อน เข้าใจไหมครับ นะอันนี้จบไปเลยไหม
ที่บอกว่าได้ว่านายกถูกหลอกนะคะอันนี้เป็นการผ่านเคลียร์ใจคุยกับนายกโดยตรงหรือว่า
ผมไม่ได้คุยท่านผมไม่ได้คุยท่านนายกเลยนะแต่ ผมตรวจสอบของผมเพราะผมคืออย่างนี้ตำรวจมันรู้กันอยู่แล้วกระบวนการเป็นยังไงอย่างเรื่องออกผมเหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็น tier 3อันนี้ tier 2ก่อน นะครับ tier 1ชี้ให้เห็นว่าอำนาจสอบสวนมันไม่ชอบ ไม่มีอำนาจสอบสวนคุณเป็นแค่บุรุษพยาบาล คุณจะมาทำคลอดได้ยังไง นะครับอันนี้ผมขออนุญาตเปรียบเทียบกับวิชาชีพของ พี่หมอแล้วก็พี่พยาบาลนะครับต้องกราบเรียนขออนุญาตกับเรียนขอโทษไม่ได้ก้าวล่วงแต่ว่าเปรียบเทียบไปเห็นง่ายๆชาวบ้านที่เขาฟังอยู่เขาจะได้เข้าใจ วันนี้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยนะครับ เขางงกันหมดแล้ว ว่าคุณสอบสวนกันอย่างเงี้ย แล้วผมถามสักคำ ถ้าผม นิ่งเฉยยอมแพ้ ท่านเห็นไหมครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมทำงานให้ประชาชนขนาดไหน นะผมบังคับใช้กฎหมายอำนวยความยุติธรรมให้ประชาชนมากขนาดไหน นะครับ ถ้าท่านไปดูเลือกตั้งอ่ะถ้าท่านให้ประชาชนเลือกตั้งอ่ะผมเป็นผบ.ตร.แน่ นะเอาไปผมยืนยันเลยผมไม่เห็นโพลนะ แต่ผมเนี่ย เขาเรียกผมคือยาสามัญประจำบ้าน ประชาชนนึกไม่ออกก็ไอ้โจ๊ก นะประชาชนนึกไม่ออกก็ไอ้โจ๊ก นะ ทีนี้ถามว่าทำไมผมถึงทำให้ประชาชนอย่างหนักหน่วง นะจนกระทั่งแทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวเพราะอะไรครับ เพราะผมเกลียดความไม่ยุติธรรม นะเพราะผมเกลียดความอายุติธรรม ทีนี้ถามว่า วันนี้นะครับ เหมือนกันถ้าผมไม่สู้นะครับต่อไปเนี่ย ผมจะไป เอาความยุติธรรมให้ชาวบ้านได้ยังไงเกิดนักข่าวพ่อแม่พี่น้องมาหาผมเนี่ยผมจะไปเอาความยุติธรรมให้ท่านได้ยังไงในเมื่อผมยังไม่ได้ความยุติธรรมเลย ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องต่อสู้เพราะผมก็ต้องคิดเผื่อว่า เมื่อผมชนะ เมื่อผมสำเร็จได้ความชอบธรรมคืนมา ผมจะได้เอาความยุติธรรมเนี่ยคืนมือชาวบ้าน นะครับ นะเพราะฉะนั้นคนอย่างผมเนี่ยผมต้องเรียกว่าคุยง่าย นะพูดจาได้ มีวินัยสั่งได้ แต่ต้องห้ามรังแกกัน
ท่านในมุมที่
ได้ครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็สามารถท่านมีอำนาจอยู่แล้วในการเพิกถอนคำสั่ง โทษไม่ท่านนายกรัฐมนตรีมีอำนาจในการสั่งให้ผบ.ตร.เพิกถอนคำสั่งแต่กระบวนการเนี่ยเดี๋ยวกำลังเริ่ม
การถอนฟ้องนายกไม่ได้เป็นการแบะท่าเพื่อที่จะให้นายกเพื่อที่จะให้เรากลับไปทำงาน
ไม่ผมไม่มีแบบท่าเพราะฉะนั้นท่านก็เห็นว่าผมฟ้องมาหลายคนแล้วนะขนาดท่านนายกรัฐมนตรีอดีตผมก็ฟ้องมาแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้นผมเหมือนที่ผมบอกนะครับว่าผมเป็นคนมีความยุติธรรม เมื่อท่านนายกเนี่ยท่านมาจากภาคธุรกิจท่านไม่เข้าใจหรอกเรื่องพรบตำรวจท่านเพิ่งมาอยู่ได้6 เดือนเองถูกไหมครับท่านก็เซ็นทราบ นะเพราะนั้นก็มีคนไปหลอกท่านนะ เพราะเห็นไหมครับเห็นคำสัมภาษณ์ของท่านไหมท่านบอกท่านแค่เซ็นทราบไปดูใช่ไหมครับ ทำไมท่านไม่ออกมาพูดแล้วว่า ผมผิดจึงให้ผมออก ถูกไหมครับท่านบอกก็ท่านแค่เซ็นทราบ ถูกไหมครับเพราะนั้นก็คือไปหลอกท่าน แล้วท่านนายกก็หวังดีว่าตอนนี้รองผบ.มันเหลือน้อย ไอ้โจ๊กมันทำงานให้ชาวบ้านก็ส่งมันไปทำงานมันยังมีเรื่องหลีเป๊ะเรื่องเยอะแยะหมดนะที่ประชาชนก็รอคอยอยู่นะครับอ้าวท่านนายกท่านมองว่าส่งผมไปทำงานให้ประชาชนให้ชาวบ้าน ส่งผมไปทำงานให้ประชาชน ที่ไหนได้เอาผมออกเลย
นายกต้องมีความจำเป็นจะต้องรับผิดชอบอย่างไรบ้าง
คือวันนี้ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ความรับผิดชอบมีแน่นอนแต่ว่าวันนี้เมื่อผมตรวจสอบได้ว่าท่านเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้อง ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นนะผมก็ คือพูดง่ายว่าท่านไม่มีเจตนาการกระทำความผิดมันต้องเกิดจากท่านต้องมีเจตนาด้วยเมื่อท่านถูกหลอกเพราะนั้นผมถึงถอนหมด เพราะว่าท่านนายกท่านมีเจตนาดีนะที่จะส่งผมกลับไปทำงานให้ประชาชน นะให้องค์กร แต่ไอคนที่หลอกเนี่ยมันก็หวังแค่ตำแหน่ง นะก็เลยให้ออก เพื่อจะหวังตัวเองเนี่ยได้เป็นแค่นั้นแหละ แต่เหมือนที่ผมบอกถ้าผมอาวุโส6เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหายังอยู่ได้
การออกมาเตือน ผู้ใต้บังคับบัญชาที่จะทำการฟ้องเนี่ยครับไม่ได้เป็นคำขู่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่คำขู่อันนี้ฝากเตือนไปถึงภาคสวน ทุกโรงพักนะ เรามีโรงพักอยู่ 1,490 โรงพัก การสอบสวนเนี่ยท่านจะต้องยึดหลักเลยว่า ถ้าผู้กำกับโรงพักมาสั่งให้ท่านสอบสวนโดยไม่ชอบท่านต้องไม่ทำ เพราะอะไรครับ เพราะว่า ถ้าย้ายกลับได้ นี่ผมเป็นตัวอย่างนี่เห็นไหมครับผมไม่ตรวจรับโครงการโครงการหนึ่งใช่ไหมครับผมไม่โดนคดีอาญา ใช่ไหมครับแต่คนตรวจรับเนี่ยอยู่ในปปช.หมดแล้ว มีผมคนเดียวผมไม่โดน แต่ผมย้ายกลับได้การที่ผมไม่ได้ตรวจรับเพราะว่าอะไรเพราะผมยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักยึดประโยชน์องค์กรเป็นหลัก นะครับคือแค่นั้น เพราะฉะนั้นย้ายก็ย้ายไปจากอันนี้ก็ใช้ว่าเป็น tier 2แล้วกันนะอันนี้เป็น tier 2 tier 1เนี่ยเมื่อวันจันทร์ใช่ไหมครับผมก็ได้มายื่นแล้วก็มาอธิบายแล้ววันจันทร์เนี่ยผมมายื่นในกรณีเรื่อง ให้ปปช.เนี่ยไต่สวนตรวจสอบนะการ สอบสวนของคณะพนักงานสอบสวนทั้งหมดนะครับว่าเป็นการสอบสวนโดยไม่มีอำนาจนะครับเป็นการสอบสวนโดยไม่ชอบนะครับซึ่งผมก็ชี้ให้เห็นแล้วว่าไม่ชอบยังไงบ้างนะอันนี้ผมพูดเรื่องหลักกฎหมายนะก็เหมือนที่เรียนว่า ในเนื้อของ สำนวนเนี่ยของข้อเท็จจริงเนี่ยผมจะไม่พูดถึงนะเพราะว่าจะผิดจะถูกเนี่ยเป็นเรื่องของปปช.ของศาลนะอันนี้ผมท้าความอีกทีเพราะฉะนั้น จากการที่ผมได้มาอธิบายนะครับให้เห็นแล้วว่าการสอบสวนไม่ชอบยังไงการสอบสวนไม่มีอำนาจยังไงแล้วก็จะยื่นเรื่องเมื่อวันจันทร์แล้วนะครับว่าให้ปปช.ตรวจสอบไต่สวนนะว่าการสอบสวนของ คณะพนักงานสอบสวนทั้งเตาปูนทุ่งมหาเมฆนะทั้งคณะทุกคณะนะครับนะ เป็นการสอบสวนโดยไม่มีอำนาจเมื่อการสอบสวนไม่มีอำนาจนะไม่ต้องไปวินิจฉัยในเนื้อแล้วนะครับ มันก็จะ เสียไปทั้งหมดก็คือพยานฐานทั้งหมดไม่สามารถนำเข้าสู่สำนวนได้ นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้หลักอย่างนี้ก่อนนะครับนะผิดถูกนั้นไม่ว่ากันนะแต่คุณต้องมีอำนาจและคุณต้องสอบสวนอย่างเป็นธรรม คุณต้องสอบสวนโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับทั้งทุ่งมหาเมฆทั้งเตาปูนนะครับ ทีนี้ เมื่อผมพูดหลักกฎหมายแล้วนะวันนี้ผมก็เอาตัวคน มาใส่นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ผมก็ยื่นร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีอาญานะตั้งแต่ พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์นะรองผบ.ตร.ที่เป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนทั้งหมดนะจนถึงคณะพนักงานสอบสวนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นของกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่ไหนทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมายื่นร้องทุกข์ให้กล่าวโทษนะกรณีการสอบสวนโดยไม่มีอำนาจถือว่าเป็นการสอบสวนที่ปฏิบัติหน้าที่มิชอบ นะครับนะอันเป็นความผิดฐาน157นะทีนี้ถามว่า จากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจากนี้ไปกระบวนการจะเริ่มแล้ว นะครับกระบวนการจะเริ่มนะครับผมจึงต้องเตือนน้องๆ พนักงานสอบสวนทุกคนนะครับนะว่า ไอการสั่งของผู้บัญชาเนี่ยครับนะ ท่านอาจจะกลัวว่าเอ๊ะสั่งแล้วไม่ทำเดี๋ยวโดนย้าย แต่ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าต้องฝากเตือนไปถึงน้องๆทุกคนว่าการสั่งผู้บัญชาโดย ไม่ชอบนะ สั่งแล้วท่านไม่ทำท่านถูกย้าย ย้ายไปก็ย้ายกลับได้ แต่เมื่อไหร่ท่านโดนคดีอาญาเนี่ย ติดคุกนะครับ นะติดคุกแล้วผมต้องเรียนเลยว่าหลายคนที่จะเกษียณ นะครับหรือหลายคนที่เกษียณ นะครับเช่นผู้กำกับขอไม่เอ่ยชื่อ นะครับที่กำลังจะเกษียณในตุลา นะท่านจะต้องใช้ชีวิตหลังจากนี้ในการต่อสู้คดีกับผมกับปปช.อย่างยาวนาน นะครับนะเพราะฉะนั้น ผมต้องเรียนว่าการสอบสวนเนี่ยจะต้องสอบสวนโดยมีอำนาจ ผมพูดซ้ำอีกรอบนะครับวันนี้ผมมายื่นทั้งหมดเนี่ยประมาณ200กว่าคน นะครับนะแล้ว ให้ปปช.เนี่ยดำเนินการสอบสวนตรวจสอบนะครับนะว่าเป็นการสอบสวนโดยไม่ถูกต้องโดยไม่มีอำนาจ จริงหรือไม่ นะถ้าเป็นการสอบสวนโดยไม่ถูกต้องไม่มีอำนาจนะทุกคนก็จะต้องอันเป็นความผิดฐาน157ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ อย่าลืมนะครับว่าการเป็นราชการเนี่ยนะเมื่อปปช.ชี้มูลเมื่อไหร่ หลักต้องออกไปก่อนนะครับ นะเพราะฉะนั้นผมต้องเรียนว่า ท่านอย่าทำเป็นเล่นนะครับการสอบสวนของปปช.เนี่ยมีความละเอียดรอบคอบมีขั้นมีตอนมีตั้งแต่การแจ้งข้อหาการไต่สวนการชี้มูล นะเป็นธรรมแน่นอน นะครับนะอันนี้คือหนึ่งเรื่อง ทีนี้ผมจะชี้ให้เห็นอีกเรื่องนะครับว่าการสอบสวนของคณะสอบสวนทั้งเตาปูนทุ่งมหาเมฆ วันนี้ ท่านจะเห็นนะครับว่า เช่นเส้นเงินของเตาปูนเส้นเงินทุ่งมหาเมฆที่ผมอธิบายชาร์ตไปแล้วน้องๆเห็น เส้นเงิน500-600 ล้านนะ ท่านไม่ส่ง DSI ท่านสอบเองหมด นะผมจะอธิบายท่านฟังว่า ผมจะไม่ลงในข้อที่จริงแต่เอาหลักกฎหมาย ท่านรู้ไหมว่า คดี เมื่อเกิน300นะเป็นอำนาจของ DSI นะ พนักงานสอบสวนตำรวจ มีหน้าที่แค่อะไรครับ ท่านเป็นผมกราบเรียนขออนุญาตเอ่ยชื่อเปรียบเทียบวิชาชีพแต่ไม่ได้ลบหลู่ ท่านเปรียบเสมือนเป็นแค่พนักงานสอบสวนของทุ่งมหาเมฆ เตาปูนเปรียบเสมือนแค่เป็นอะไรครับเป็นพยาบาล ท่านไม่ใช่หมอทำคลอดไม่ได้ นะครับ ท่านเป็นพยาบาลแค่เตรียมเครื่องมือเครื่องไม้ นะครับ แต่เจ้าภาพที่แท้จริงการสอบสวนคือ DSI แล้วเมื่อ DSI ตรวจสอบ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต